สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องเกษตรรวมมิตรครับพี่น้อง โอ้ เมื่อย มื้อนี้เอาหญ้ามาให้งัวครับพี่น้อง เอาหญ้ามาให้งัว บ่ได้ปล่อยหลายมื้อครับ ก็เลยสิเอาไปให้หมูป่านำพี่น้อง นี่ครับ หมูอยู่ใกล้ๆ ให้เพิ่น มาให้เพิ่นแล้วกำหนึ่งแล้ว ว่าเพิ่นกินดี กินดีอยู่พี่น้อง พูดอะ นี่ครับพี่น้อง กินดีครับพี่น้อง หญ้าครับ ทั้งหญ้าทั้งผักบุ้ง ผสมกัน เบิ่งออกมากัน ออกมากันไปกินเนาะ ออกมามันก็ตื่น อยากตื่นนะครับ เพราะว่าจับหมู่เพิ่นออกไป เพิ่นมาเอาไปขอไปเฮ็ดพันธุ์ครับ หมู่เพิ่นตื่นอยู่ นี่ครับ <coughs> กินดีครับพี่น้อง หญ้าเด้อพี่น้องเด้อ กินหมดทุกหญ้าครับ นี่ครับ พู้นน่ะ โอ้ย ปานงัวพี่น้องเอ้ย กินหญ้าเบิ่งแหน่พู้น พู้นน่ะ กินอย่างอร็ดอร่อยเลยครับพี่น้อง นี่ครับ กินดีครับพี่น้อง กินบ่เลือกเด้อครับพี่น้องเด้อ หมูป่านี่ มันเลี้ยงง่ายอยู่ เลี้ยงง่าย นี่ครับ เลี้ยงง่ายครับพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่าย คอกน้อยมันก็กินดีอยู่พุ้น บ่ได้เลือกครับพี่น้อง กินหมด ว่าแต่เอาหยังมาให้ หญ้าหยังเพิ่นกินหมด พุ้นครับพี่น้อง หมูน้อย ใกล้สิฮอด 20 มื้อแล้ว กำลังแข็งแรงครับพี่น้อง นี่ครับ กินดีครับพี่น้องนี่ อยากตื่นจักหน่อย ครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ทางช่องเกษตรรวมมิตร คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ